เอาละจ้า สวัสดีจ้ะพวกแก วันนี้เราก็ไม่อยู่กันในเกม Free Fire วันนี้เราก็จะมาเล่นกับเพื่อนเนาะ โอเคจ้าค่ะ ก็ ไอ ดี ฉันเนี่ย ฉันเล่นมานานแล้วจ้ะ แต่ว่าแค่ฉันไม่ค่อยลงคลิปเฉยๆ ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ จริงเหรอ จริงเหรอ <laughs> หืมไม่เติมค่ะ ไม่มีเงิน โอเค แขกรับเชิญของเรา ก็จะเป็นเพื่อนอีฉันเองค่ะ รับค่ะ รับของ ยังไม่ไม่อัพ ฉันอยากได้เคลลี่ร่างร่างเนี่ย <laughs> มาค่ะ แก ฉันไม่ได้เล่น Free Fire มานอนมาก <laughs> ฉันไม่อยากเล่นเฉยๆเว้ย คือฉันพวกตอนเนี้ยคือฉันติด ฉันติดเกมอื่นอะจริงๆ มาค่ะ เรามาเล่นแบบคู่กันเนาะ แอปมา นาละมวนน้องไหมนี่ทำไมแอปมีตัวนี้อ่ะ อันยอฮันยาฮันยา ฮันนันเน ฮัลโหลทุกคนได้ยินเราไหม เห็นไหม โอเคเราจะเริ่มแล้วนะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ไป เราเข้ามาในเกมแล้วค่ะ เราตอนนี้ เราจะให้เพื่อนเราเปิดไมค์นะจ๊ะ ก็จะเป็นแขกรับเชิญเนาะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนนะ วิเขามีให้เล่น ให้เล่นด้วยเหรอ อย่างโหด ฮัลโหลแอป ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลแอป ได้ยินเรามั้ย นี่เลยยิงให้หมดเลย ยิงไปเลยยิง ว้า เล่นปืนไม่ทันนะ อยากเล่นปืน <laughs> ทำไม ทำไม เมื่อกี้ทุกคนได้ยินไหมว่าเขาเปิดไมค์ถ้าเกิด เราไม่ได้ยินเขาเนี่ยเราก็เปิดสุดแล้วนะ นี่ค่ะแอปเป็นหัวหน้านะคะ ฮัลโหล เปิดไมค์ด้วยจ้า เปิดไมค์ด้วย อ้าวทำไมฉันเป็น leader ล่ะ ไม่ได้ค่ะอารมณ์พีคอะ อารมณ์พีคอะอาตีคือ ขวัญอ่อนนะเราเนี่ย ขวัญเอ้ยขวัญมา เฮ้ ดูซินางจะลงตามเราไหม ปิดด้วย เราพานางพานางมาบ้านนี้ก่อน อ่ะ เหมียว เหมียว อ่ะเก็บเรียบร้อย ตื่นค่ะตื่น ทำไมนางไม่เปิดไมค์อ่ะชั่วหาหาหอยหอยอะหอยอะหอยอะ
ลง
ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินเราไหม ได้ยินเราไหม ฮัลโหลแอป แอป อ้าว แอป ขมวนน้องไม่กลับคืนมา เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราไปฆ่าคน ดีกว่า เราไปฆ่าคนกันดีกว่า
ลองลองลองพูดหน่อยก็ได้นะ
อะไรนะ
ลองขอบคุณด้วยไม่ปืน
อ่า เก็บไปด้วยโอ้ ยิงค่ะ ยิง เออ เขานัดร้อยเจ็ดสิบจ้า เลิศ ปิ้ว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 คิดว่าสวยเหรอฮะ ไม่สวยเลย
ลองขอคิวบ้าง
อ่า ไปเลยไป มันมีตาล่าสังหารอะ อ่า ตาล่าสังหาร ก็เก็บเลย เอาคอซอตาม
ลมจากขอปืนหน่อยจังกระสุนหมดเกลี้ยงเลย
มามามาเอามาดิ มา เดี๋ยวให้ มามามา เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ มานี่ดิ มานี่ มานี่ อยู่นิ่งๆเฮ้ย อยู่นิ่งๆค่ะ เฮ้ย somebody help มันมันเจ็บตัว ไปกันดีกว่า เรา เราไม่อยากเสียง อืม ฮัลโหล ได้ยินเราไหม เปิดไมค์พูดก็ได้นะ เหมาหนึ่ง อี เอ แอปได้ไหม ขอมั่งนะ ฮัลโหลทำไมไม่เปิดใหม่อ่ะ เอ๊ะใครวะมันอยู่ไหนอะ เออมันอยู่เนี่ยอย่านะคะยิงนะคะอย่านะคะยิงนี่แน่ตายไปเลย คิดว่าสวยเหรอคะ ไม่สวยเลย ฉันรู้สึกว่ามีคนนะ มันมีคนนะฉันเห็นนะ ยิงมัน มันมีคน แอปเปิดไมค์พูดก็บ้างก็ได้นะเราไม่ว่าหรอก
นี่เหมือนกันเลยเนี่ย
เปิดไมค์พูดก็ได้นะ
จ๋า
เงียบ
จ้า
เงียบแล้วนะกลัวมาก แอปแอปแอป แอปคิดว่าเราซื้อใหม่ดีไหม มันขึ้นนะมันขึ้นมันขึ้นยิงมัน ยิงมัน ยิงค่ะยิงยิงแล้วยิงเล็งแล้วยิงเล็งแล้วยิง ตามตามตามชาร์จชาร์จ มีครัวซอง มีครัวซอง เออ ทุกคนอาจจะถามว่าฉันเล่นฉันเล่นฉันเล่นเก่งไหมคำตอบก็คือไม่เก่งป้อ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 ง
ขอคิวบ้างโยม
แอปจะตายแล้วนะ อ่าแอปเก็บของไปเลยไป กระเป๋าสองกระเป๋าสามโอ้ยเลิก
เรียกกันเลย ไม่แต่ง
อันนี้
แล้วเข้าใจป่าวว่าหนูเปิดมาอยู่
เข้าใจ แต่เราไม่รู้นะว่าวิดีโอเราจะอัดเสียงหรือเปล่า
แล้วก็อัดคลิปอยู่ด้วย
แอปคิดว่าเราควรซื้อใหม่ไหม
ยาดมอยู่ไหนอะ แล้วยาดมอยู่ไหน
อาบังมาจากอินเดียขโมยนมเมียมาทำ มาทำโรตี
ข้างบนตัว
เดี๋ยวเผื่อมันมีแบบ คนไง ยิงไว้ก่อน มันมีคน จะได้ไม่บุ้ม แอปเปิดเพลงเหรอ พันยาดีกว่า แอปแอปโอ้โหเลือด มีอะไรให้เก็บอ่ะ อู้คนเต็มเลยแอป
อะไรพี่อุ้ม
คนเต็มเลยไปบวกกันไหม ไปบวกกันเปล่า อ้าว เงียบไปแล้ว นานี้ ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ พอแล้วค่ะบ้าเกินไปแล้วค่ะ อุ้ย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 โอ้โหได้ทำกันถึงขนาดนี้ก็ต้องชาร์จกันละค่ะคิดว่าสวยเหรอ ดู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  ทุกคนคะ ทุกคนคะ ไม่ยอม แอป ตื่น แอป งั้นเรายิง งั้นเรายิงนะแอป เป็นอะไรอะ นึกว่าเป็นอะไรตรวจสาเหตุ <coughs> จะไปฟาร์มกันค่ะ เล่นอะไรไม่เป็น เปลี่ยนแป๊บ หกสี่ใส่เข้าไป อ่า หกสี่ ระวังมันจุดระเบิด ระวังแตก ระวังแตกค่ะ เดเดเดโอ้ สอง เกือบไป